ดูวิธีการ อ่า ย่อตัวหนังสือเนาะค่ะ มีคุณยายเพิ่นบอกว่า คุณยายเฮ็ดตัวหนังสือตัวน้อยน้อยอยู่ตรงหน้าแฮชแท็กน่ะ เฮ็ดบ่เป็นนะ คุณครูก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะว่าวิธีการเฮ็ดแบบใดเนาะ เราก็เลือกคลิปที่เราจะโพสต์มาค่ะ อันนี้คือ คุณครูบอกวิธีการปิดเสียงด้วยนะคะ อ่า ปิดเสียงแล้วก็มาที่ เพิ่มเสียง เราเอาเข้าไปใหม่ค่ะ เราอยากพากย์เอาใหม่ เราก็กดเพิ่มเสียงไปเรื่อยเรื่อย เราก็เว้าไปนะคะ กดค้างไว้แล้วก็เว้าไปจนกว่าเราจะพอ แล้วเราก็ไปกดเรียบร้อยนะคะ เสียงที่เราตัดออกไปก็สิมีเสียงที่เราเว้าใหม่มาแทนค่ะ แล้วก็มาพิมพ์ตัวหนังสือใส่ค่ะ อันนี้คุณครูก็พิมพ์คำว่า มากินข้าวต้มมัดนำกันจ้า นะคะ มากินข้าวต้มมัดนำกันจ้า อ่า นะคะ พอเรา อ่า ใส่นี่เนาะค่ะ เราก็ไปเปลี่ยน เราเปลี่ยนสีตัวหนังสือ เราอยากได้สีใดเราก็เปลี่ยนค่ะ ไปเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แล้วก็มานี่ค่ะ เอ ตัว A ใหญ่ A น้อยน่ะค่ะ มันจะเป็น อ่า เป็นไอ้ตัวนั้นขึ้นมาให้เราเนาะ มันสิเป็นตัวที่ อ่า เปลี่ยนสี แล้วก็สามารถเฮ็ดให้มันเป็นตัวใหญ่ตัวน้อยได้ค่ะ นี่ค่ะ พอเราไปกด A ใหญ่ A เล็กมันสิขึ้นมาเป็นแบบนี้ เราก็บีบลงให้มันเป็นตัวน้อยน้อย เราก็เลื่อนหาจุดที่มันเหมาะสมที่จะให้มันอยู่ในหน้า ในหน้าคลิปของเราค่ะ แต่ละคลิปนะคะ เราก็เสร็จแล้วค่ะนะ เราก็ไปพิมพ์ข้อความนะคะ ไปพิมพ์ข้อความเพื่อ อ่า บอกความสนใจว่า เออ มากินข้าวต้มนำกันนะคะ มากินข้าวต้มนำกันเด้อ จั่งซี้นะคะ แล้วก็เราก็จะได้คลิปมานะคะ อ่า อันนี้คุณครูก็จะได้คลิปยาวหนึ่งคลิปนะคะ สอง สองนาทีเนาะ เราก็สิมาตัดเป็นคลิปสั้นอีก อ่า คลิปเรีลนะคะ มันก็จะตัดเป็นคลิปเรีลได้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ก็เข้ามาเบิ่งได้นะคะนะค่ะ ผู้ใดเฮ็ดตัวหนังสือยังบ่เป็น ก็เฮ็ดตามเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะเฮ็ดตามนี่ล่ะ กดไปที่ A เล็ก A ใหญ่นะคะ แล้วก็กดบีบเข้าไป มันก็จะเป็นตัวเล็กลงนะคะ ลากไปในจุดที่มันเหมาะสม เราอยากเอาไว้ไสเราก็เอาไว้ตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ต้อง อ่า อ่า คิดหยังหลายค่ะ เฮ็ดแค่นั้นล่ะค่ะ จบแล้วง่ายง่ายค่ะ